ครับเพื่อนๆตอนนี้นะเรามาแวะจุดพักที่3นะครับผมเป็นจุดพักที่เรากำลังจะลงไปข้างล่างแล้วนะบริเวณนี้เนี่ยเป็นทะเลสาบนะช่วงฤดูหนาวนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นบริเวณทะเลสาบเนี่ยเขาเป็นน้ำแข็งนะครับเดี๋ยวโย ซูมให้เพื่อนๆดูนะว่าทะเลสาบเนี่ยเขาเป็นน้ำแข็งนะตอนนี้นะครับผมแล้วก็เทือกเขาข้างหลังเนี่ยก็มีหิมะโอ้ยเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากครับอยากให้เพื่อนๆมาเห็นด้วยตาจริง ๆ เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับเพื่อนๆจุดที่เราสามารถเห็นวิวทะเลสาบนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้ำในทะเลสาบเองเนี่ยก็เริ่มจับเป็นน้ำแข็งแล้วนะครับเพื่อนๆ บริเวณนี้สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 3,588 เมตรนะ ไม่แน่ใจว่าชื่อทะเลสาบอะไรนะครับผม เดี๋ยวโยถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่าบริเวณน้ำตรงนี้เนี่ยเริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วนะ สังเกตเลยครับนี่ครับ โอ้โห เย็นเจี๊ยบเพื่อนๆ ใครเป็นสายแช่น้ำแข็งไอซ์บาธนะ ลองลงไปแช่ได้เพื่อนๆ เดี๋ยวเรานะครับก็จะลงไปข้างล่างแล้ว แล้วเราก็จะย้ายเมืองนะ ไปนอนที่ต่อไปคืนนี้เราจะไปนอนนะครับ อยู่เมืองเมืองหนึ่งนะครับ เพื่อที่อีกวันหนึ่งเนี่ยเราจะไปขึ้นที่ปี้เผิงโกนะเพื่อนๆนะ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวตามโยมาครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปนั่งรถบัสอุทยานกันนะครับ เพื่อที่จะ ไปบริเวณทางออกกันนะครับ ผมคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะ เพื่อที่จะไปทางออกนะ วันนี้เรานัดกับรถทัวร์นะ รถบัสนะที่เขารับเรานะครับ ประมาณบ่าย 3นะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปแล้วเพื่อนๆครับ ตามโยมาเลย